รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 5 วาไรตี้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง 5 วาไรตี้ค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ 12:45 นาทีแบบนี้นะคะ ทางช่อง 5 สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก กับเรื่องราวสาระดีๆ มากมายที่เรานำมาฝากกัน เพื่อให้วันหยุดของคุณผู้ชมเป็นวันหยุดที่มีความหมายค่ะ ช่วงแรกของรายการช่อง 5 วาไรตี้วันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ เราพูดคุยเรื่องกฎหมายง่ายๆ และเป็นกฎหมายใกล้ตัวนะคะ กับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายช่อง 5 วาไรตี้ไปติดตามกันเลยค่ะ
ช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายช่อง 5 วาไรตี้วันนี้นะคะแตงกวาพาคุณผู้ชมมาพบกับพี่ทนายนิพนธ์เช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เรามีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างคะ
ครับ ครับวันนี้ก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่เราได้กล่าวมาตลอดนะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องของพระราชกำหนดนะครับการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับที่จะนำมาเสนอกับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ย กฎหมายเกี่ยวกับดิจิทัลเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยนะครับมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราตลอดเวลานะครับ ดังนั้นรายการของเราก็เลยคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ เราเลยนำมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับได้มีการ รับรู้รับทราบนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นกฎหมายทันสมัยที่เราหยิบยกมาพูดคุยกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปพูดคุยกับท่านวิทยากรท่านวิทยากรนี้เป็นใครคะพี่นิพนธ์
ครับ ครับผม ครับ เชิญเลยครับ วันนี้ก็เป็นท่านที่เราเชิญมาประจำอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมเห็นก็อ๋อเลยนะฮะก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสงี่ยมบุษบาบาลนะครับผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับ
ค่ะเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตไปพบกับท่านวิทยากรเลยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะมาแรงในนาทีนี้และแรงแบบฉุดไม่อยู่ต้องธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะซึ่งเดี๋ยวในอนาคตนะคะก็จะมีเทคโนโลยีที่ทยอยออกมาเรื่อยๆเพื่อสนับสนุนการเติบโตแบบก้าวกระโดดของธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลต่อไปแบบที่เรียกได้ว่าเราหลายๆคนคงจินตนาการกันไปไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ สินทรัพย์ดิจิทัลนะคะจริงๆก็เป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าอย่างหนึ่งแต่ว่าเขาเกิดขึ้นแล้วก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเจ้าของกันได้บนแพลตฟอร์มบนระบบเครือข่ายอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจำเป็นต้องมีกฎหมายเข้ามากำกับดูแลค่ะในประเทศไทยของเราเองนะคะก็จะมีพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลพุทธศักราช 2561 เป็นกฎหมายหลักๆในการกำกับดูแลเรื่องนี้ เดี๋ยวนี้เราพูดคุยในรายละเอียดกัน ถือว่าเป็นกฎหมายที่ทันสมัยมากๆฉบับหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ วันนี้ได้รับเกียรตินะคะ พูดคุยจากวิทยากรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เสงี่ยมบุษบาบาลผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะถามถึงที่มาที่ไปเจตนารมณ์ของคนทำกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ
ครับ
ขออนุญาตเรียกสั้นๆว่าเป็นกฎหมายสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วกันนะคะเขาเขียนขึ้นมาเพื่ออะไรคะ
สินทรัพย์ ครับ ในส่วนของตัวกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าเห็นไหมสังเกตไหมครับว่ามันเป็นพระราชกำหนด เพราะฉะนั้นการออกพระราชกำหนดของฝ่ายบริหารได้เนี่ยมันต้องออกในกรณีที่มีความจำเป็นรีบด่วนนะครับ แล้วเพื่อป้องกันความเสียหาย ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ก็เช่นกันนะครับ ในทางเศรษฐกิจเนี่ยก่อนที่จะออกกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีปัญหา ก็คือฝ่ายบริหารกลัวว่าปัญหาทางด้านเศรษฐกิจมันจะเกิดขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการนำระบบสินทรัพย์ดิจิตอลมาใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลาย แล้วความไม่แน่นอนมันก็จะเกิดขึ้นในสังคม มันก็จะทำให้ปั่นป่วนกันไปหมดทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของ วิธีการนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยประชาชนทั้งหลายเองเนี่ยก็เข้ามาเห็นไหมครับว่าลงทุนน้อยกำไรเยอะนะปัญหาก็เกิดขึ้นต่างๆเพราะฉะนั้นในส่วนของวัตถุประสงค์หรือในรายละเอียดทั้งหลายเนี่ยมันต้องการที่จะออกมาเพื่อกำกับดูแลในเรื่องของการลงทุนของประชาชนนะครับที่ออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือเหตุผลในการที่จะออกกฎหมายฉบับนี้ครับ
ค่ะกฎหมายฉบับนี้มีสาระสำคัญยังไงคะอาจารย์เสงี่ยมคะ
ในส่วนของสาระในรายละเอียดนะครับ ซึ่งพระราชกำหนดฉบับนี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของการประกอบธุรกิจสินทรัพย์นะครับ เมื่อประกอบธุรกิจสินทรัพย์เนี่ยในเรื่องของการกระทำอะไรที่เป็นเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์เนี่ย มันมีบทบาทมากมายในปัจจุบันนะครับ ซึ่งในการกำหนดประเภทของสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยนะครับก็มีสินทรัพย์ดิจิตอลที่มีลักษณะเป็น อยู่ภายใต้ของพระราชกำหนดฉบับนี้นะครับ ซึ่งจะมีในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือโทเคนดิจิตอลนะครับที่จะอยู่
ค่ะ
ในรายละเอียดของกฎหมายฉบับนี้ ซึ่งคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับมันก็คือระบบข้อมูลทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีการ ใช้ในการสื่อสารเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนหรือได้ นำมาซึ่งสินค้าในการบริการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นในเรื่องของสิทธิต่างๆที่มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนทั้งหลายเนี่ยนะครับในระหว่างสินทรัพย์มันก็หมายความรวมถึงข้อมูลต่างๆที่มันอยู่ บนคอมพิวเตอร์นะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
บนระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยไอ้โทเคนดิจิทัลเนี่ยนะครับมัน ก็คือข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกันนะครับซึ่งข้อมูลนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่ออะไรเพื่อ
ค่ะ
ในระบบหรือเครือข่ายนะครับสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรฮะเพื่อให้มีวัตถุประสงค์ในการที่จะกำหนดสิทธิของบุคคลที่เข้าไปใช้บริการทั้งหลายนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ในการที่จะทำตรงนี้มันก็ต้องมีการอนุมัติการอนุญาตหรือการขออนุญาตนะครับซึ่งคนที่จะดูแลในเรื่องนี้ก็คือคณะกรรมการกลต.หรือคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์ที่จะดูเกี่ยวกับกฎหมายฉบับนี้เพราะกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับมันอยู่ในความดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าคณะกรรมการได้มีการออก
ค่ะ
ประกาศในเรื่องของการ ที่จะทำให้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับ มันมีความมาตรฐานมีความแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ รวมถึงดิจิทัลโทเค็นด้วย อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายถึงเรื่องการกำกับดูแลกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ
ในส่วนของวิธีการหรือการกำกับดูแลที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะครับซึ่งกฎก็มีการกำหนดในเรื่องของกิจกรรมที่ถูกกำหนดให้อยู่ภายใต้ของกฎหมายฉบับนี้หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับซึ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของการระดมทุนด้วยการเสนอขายโทเค็นดิจิทัลนะครับต่อประชาชนอันนี้ก็คือการเสนอขายทั่วไปนั่นแหละนะครับแต่ว่าอยู่บนระบบคอมพิวเตอร์ เพราะนั้นเมื่อเสนอขายแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีการ กำกับในเรื่องของข้อมูลต่างๆที่มีการเสนอขายไปนะครับเมื่อมีการเสนอขายไปเนี่ย
ค่ะ
ในส่วนของส่วนที่มีข้อยกเว้นนะครับหรือในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับก็จะถูกประกาศ ให้เป็นสิ่งที่เรียกว่าโทเค็นดิจิตอลก็คือข้อมูลคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับซึ่งจะต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่รับผิดชอบนั่นก็คือคณะกรรมการ ตลาดหลักทรัพย์นะครับหรือคณะกรรมการกลต.นั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมที่ถูกจัดขึ้นนะครับครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงพื้นฐานเบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับกฎหมายธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลที่เราได้นำมาพูดคุยกันมีการออกกฎหมายตั้งแต่ปี
ครับ
2561 ค่ะแล้วก็กฎหมายก็มีการพัฒนาตามลำดับขั้นนะคะรวมถึงในประเทศไทยปัจจุบันเทรนด์ของธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆสัปดาห์หน้าเดี๋ยวพูดคุยกันต่อยังมีรายละเอียดอีกมากมายทั้งเรื่องของการเทรดที่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเป็นโอกาสสร้างกำไรมหาศาลแต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นความเสี่ยงที่ประชาชนหรือว่านักลงทุนจะต้องยอมรับด้วยทางที่ดีคือต้องมีความรู้พื้นฐานด้านกฎหมายเป็นสำคัญก่อนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวพูดคุยกันต่อกับท่านวิทยากรในสัปดาห์หน้าค่ะ ช่อง 5 วาไรตี้
Hey, I shook the Arctic on. No, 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 no. Why can't it just go on?
การแยกจากสุภาพบุรุษผู้มีเสน่ห์เป็นเรื่องยาก แต่ก็ต้องทำ ระยะห่างทางสังคม Social Distancing
No, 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 no.
ช่อง 5 วาไรตี้
สวัสดีครับ พบกับผมฟิลกิติกรนะครับกับรายการช่อง 5 วาไรตี้นะครับวันนี้นะครับฟิลลงพื้นที่มาที่ไบเทคบางนานะครับอยู่ในงานนะครับ BNB Home 2022 นะครับมหกรรมเพื่อบ้านและการตกแต่งเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่ลดยกทัพยิ่งใหญ่ถึง 80% เลยนะครับงานของเรานะครับจัดในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ถึง 27 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับณไบเทคบางนานะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับ1นะครับในงานในวันนี้ที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมเลยนะครับนั่นก็คือบริษัทระฆังทองนั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่รักการตกแต่งบ้านนะครับหรือการที่คนที่ชื่นชอบในการประตูกระจกนิรภัยนะครับที่ทันสมัยนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปติดตามกันนะครับผมตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่หมวยนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทระฆังทองพลาสติกจำกัดนะครับผู้ผลิตบานประตูหน้าต่างอลูมิเนียม UPVC เหล็กดัดสแตนเลสนะครับและมุ้งลวดสแตนเลสนะครับผมพี่หมวยครับก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องถามก่อนนะครับว่าก่อนที่จะมาเป็นระฆังทองพลาสติกแบบนี้เนี่ยพี่หมวยทำอะไรมาก่อนครับ
ค่ะ แต่เดิมนะคะดิฉันประกอบธุรกิจขายพวกอุปกรณ์
ครับ ครับ
fitting มาก่อนนะคะ แล้วก็พวกอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ด้วยค่ะ
อ๋อ
ต่อมาเนี่ยดิฉันก็ได้มาทำบานประตูหน้าต่าง
ครับ ครับ
นะคะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาทำเป็นธุรกิจนี้ล่ะครับพี่หมวยครับ
เพราะเล็งเห็นว่าธุรกิจ
ครับ
บานประตูหน้าต่างเนี่ย
ครับ
มีโอกาสเติบโตนะคะ เพราะว่ามีผู้ใช้มากค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ แล้วดิฉันก็คิดว่าดิฉันเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้สินค้าที่มีคุณภาพนะคะ ราคา ถูกด้วยนะคะ
เห็นเมื่อกี้พี่หมวยบอกว่าบริษัทระฆังทองพลาสติกของเราเนี่ยมีหลายแบรนด์ใช่ไหมครับมีแบรนด์อะไรบ้างครับพี่หมวยครับ
ใช่ค่ะ มีแบรนด์ระฆังทองนะคะ
ครับ
วินคิง วินสตาร์ นะคะวันเดอร์คิง และเรายังมี วินเทคซึ่งเป็นบานประตู นะคะที่ทำจาก UPVC นะคะ ซึ่งแบรนด์ระฆังทองเนี่ยก็ผลิตเป็น
ครับ
UPVC นะคะ
UPVC ทั้งหมดเลยนะครับ
ซึ่งมีกระจก
ครับ
ชั้นเดียวนะคะแล้วต่อมาเนี่ยก็ได้มีการ
ครับผม
คิดค้นนะคะทำบานประตู UPVC ซึ่งเป็นกระจก2ชั้นนะคะแล้วก็มีเหล็กดัดอยู่ตรงกลางนี่ค่ะ
ครับผมตัวไหนครับพี่หมวยครับ อา
เนี่ยค่ะจากเห็นเนี่ยนะคะจะเห็นว่าโปรไฟล์
ครับ
UPVC ของเราเนี่ยจะมีเหล็ก
ครับผม
ทั้งวงกบ ประตูนะคะและก็วงกบหน้าต่างกระจก
ฮะ ครับ
นะคะวงกบกระจกแล้วก็ประตูด้วยนะคะ
ครับ
เราเสริมเหล็กเข้าไปทำให้เกิดความแข็งแรง นะคะ
ครับผม
และอย่างรุ่น กระจก2ชั้นมีเหล็กดัดอยู่ตรงกลางเนี่ยนะคะจะ
ครับ
ช่วยตอบโจทย์นะคะหนึ่งคือป้องกันการโจรกรรมได้
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าเป็นกระจก2ชั้นนะคะแล้วก็มีเหล็กดัดด้วย
ครับผม ครับผม
การผลิตนี่ก็ผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยนะคะ
ครับ
โดยที่ว่าเราเนี่ยจะมีเส้นอลูมิเนียมอยู่ตรงนี้
ครับผม
ภายในเนี่ยจะใส่สารกันชื้นด้วยนะคะ
ครับผมครับผม
แล้วก็ตัวเหล็กดัดเนี่ยทุกๆอันเนี่ยจะมีการยึดน็อตโดยรอบ
ครับ ครับผม
ก่อนที่เราเนี่ยจะใส่ยางนะคะกาวซึ่งเมื่อแข็งแล้วเนี่ยจะแข็งเหมือนกับหินเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีการโจรกรรมโดยการทุบกระจกเนี่ย
ครับ ครับผม
นะคะ
ครับ
กระจกจะแตก
ครับ
แต่จะเป็นปากฉลามนะคะ
ครับผม
ถ้าขโมยเขาจะยื่นมือเข้ามา ก็จะถูกบาดได้นะคะและก็ถ้าสมมติว่ามีการตีกระจกแตกแล้วตัวเหล็กดัดก็ยังคงอยู่
อ๋อครับผม อืม อ๋อครับนี่ครับแบบนี้นะ
ค่ะ
ครับพี่หมวยครับจุดเด่นของเจ้าบานประตูตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรครับพี่หมวยครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นบานประตูที่ ประหยัดพลังงานนะคะ
อาครับผม
ป้องกันแสงป้องกันเสียงเนื่องจากว่าเมื่อแสงอาทิตย์เนี่ยส่องมาที่กระจก
ครับ ครับผม
ก็จะนำความร้อนมาแต่เนื่องจากว่าภายในเนี่ยเป็นอากาศนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งอากาศเนี่ยเป็นตัวนำความร้อนที่เร็วค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนจึงกว่าจะไปผ่านไปที่กระจกบานที่ 2เนี่ยก็ลดทอนไปเยอะนะคะแต่อนุญาตให้แสงผ่าน
ครับ ครับผม อ๋อครับ
นะคะเพราะฉะนั้นจึงประหยัดพลังงานนะคะเนื่องจากว่า
ครับ
ภายในบ้านก็ยังสว่างอยู่แต่ว่าบ้านเย็น
ครับ อ๋อ
นะคะ
อันนี้นอกจากบ้านเย็นแล้วเสียงยังไม่มีด้วยไม่มีเสียงรบกวนภายนอกมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเนื่องจากว่าเป็นกระจก2ชั้น
ครับ ครับ
นะคะก็จึงป้องกันเสียงได้เป็น2เท่า
ตัว UPVC ตัวนี้เนี่ยครับผลิตในประเทศเราใช่ไหมครับ
คือนำเข้าจากต่างประเทศนะคะแต่ว่าตัว
อ๋อ
UPVC เนี่ยคำว่า U เนี่ยคือว่าผสมสารป้องกันรังสี
ครับ
UV
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นจึงใช้นานได้ทนทานเป็น10 10 ปีนะก็ยังสวยอยู่อย่างนี้เลยค่ะ
ครับ อ๋อครับ
นะคะค่ะ
ทีนี้พูดถึงมาตรฐานตัวนี้เนี่ยทราบมาว่าเจ้าบานประตูตัวนี้เนี่ยได้รับมาตรฐานสากลเลย ได้รับรางวัลไหมครับ
คือบานประตูตัวนี้นะคะได้รับการจดสิทธิบัตร
ครับ ครับผม
นะคะซึ่งเป็นการคิดค้นนะคะของบริษัทระฆังทองพลาสติกจำกัดค่ะ
ครับ ครับผม
จำหน่ายแต่ผู้เดียวในประเทศไทยนะคะต่อมาก็เป็นพวกอลูมิเนียมอันนี้ก็เหมือนกันค่ะได้รับการจดสิทธิบัตรเนื่องจากว่าเป็นผู้ออกแบบนะคะค่ะ
ครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วยังมีความพิเศษอีกนะคะ
ครับ
ตัวอลูมิเนียมตัวนี้เราจะมีสแตนเลสดัด
ครับ ครับ
นะคะสแตนเลสดัดอันนี้จะไม่เหมือนสแตนเลสทั่วไปนะคะจะสังเกต
ครับ ครับ ครับตรงไหนครับพี่หมวยครับตรงไหนฮะตรงนี้
ตรงนี้ค่ะจะล็อกรางไว้เลยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้โหนะฮะคุณผู้ชม
นะ ดูนะคะ
แน่นหนามากนะครับต้องบอกเลยนะฮะ
เนี่ยค่ะเป็นระบบล็อกเพราะฉะนั้นไม่มีน็อตสักตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
แต่โจรไม่สามารถที่จะยกออกจากรางได้เลย จึงป้องกันการโจรกรรมได้
ครับ
100% เลยค่ะ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเดินดูนะครับรายละเอียดรอบๆกันตัวจริงเสียงจริงเลยอยู่ที่นี่นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับพี่หมวยครับสำหรับเราเดินเข้ามาในบูธของเราแล้วนะครับสิ่งแรกที่เราเจอก็จะเป็นตรงบานประตูก่อนนะครับตัวนี้บานประตูนี้นี่ทำมาจาก เป็น
ค่ะ
ไม้หรือเป็นอะไรครับพี่หมวย
อ๋อทำมาจาก UPVC นะคะ
UPVC นะครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นจึงปลอดภัยจากปลวกมอดแมลงนะคะไม่ผุไม่เน่าไม่มีเชื้อรา
ครับ ครับผม อ๋อนี่นะครับแบบนี้นี่เองนะครับครับ
นะคะไม่มีส่วนประกอบใดๆที่ทำให้เกิดการผุได้
ครับ
นะคะ
จะเห็นว่าแข็งแรงทนทานมากนะฮะ
แข็งแรงทนทาน
ครับผม ครับ
นี่ค่ะดูนะคะตัว
ครับ
UPVC ของเราหนาถึง 2.5 มิลนะคะ
ครับ
แล้วตรงนี้เป็น Wood PVC ค่ะคือเป็นเนื้อพลาสติกนะคะ
ครับ นี่นะฮะ ครับผม
ซึ่งมีความแข็งแรงมากนอกจากนี้เรายังเสริมเหล็ก
ครับ
ภายในนะคะซึ่งมีแบรนด์เราแบรนด์เดียวค่ะที่เสริม
โอเค ครับทีนี้ในส่วนของสีฮะมีหลายสีใช่ไหมครับ
มีหลายสีค่ะแล้วก็มีทั้งโมเดิร์น
นี่จะเป็นสีขาว ครับ
ทั้งแล้วก็เป็นลายหลุย
ตัวนี้เป็นลายหลุยนะฮะ
ค่ะ
ลายหลุยครับ
ค่ะ
ครับครับผม
นะคะ
ทีนี้มา
เนี่ยค่ะ
ต่อไปครับลายหลุยแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น
พวกละสี
ครับครับ
มีสีสัก
ครับ
นะคะ
ครับ
แล้วก็มีสีโอ๊กแดง
ครับตรงนี้โอ๊กแดงใช่ไหมครับ
โอ๊กแดงอยู่นั่นค่ะ
พี่หมวยอธิบายด้านนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะสีโอ๊กแดง
นะครับ ครับผม
นะคะอันนี้เป็นสีโอ๊กแดง
ครับโอ๊กแดงอยู่ตรงนี้นะครับครับผม
ค่ะแล้วเรายังมีลายโมเดิร์นนะคะ
ครับ
ซึ่งสำหรับที่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบลายหลุย
ครับครับ
นะคะ ก็เป็นลายหลุยโมเดิร์นที่ทันสมัยนะคะ
ครับ ครับผมครับ
มีการติดแถบทองเพื่อให้ดูสวย คลาสสิกยิ่งขึ้นนะคะมีสีเทาด้วยนะคะอันนี้ค่ะอยากให้มาช่วยดู
ครับ ครับ ครับผมมีสีเทา
สีเทาเนี่ยดูคลาสสิกมากเลยค่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะ สีเทาสวยไหมคะ
สวยมากๆครับพี่หมวยครับทีนี้
น้อง ดูโมเดิร์นมากๆ
ทุกๆลายทุกๆสีเนี่ยนะครับที่เราโชว์อยู่ตรงนี้นะครับของพี่หมวยมีมากกว่านี้ไหมครับ
ค่ะ มีมากกว่านี้อีกค่ะค่ะแต่วันนี้เอามาโชว์เพียงเท่านี้
มีมากกว่านี้นะครับใช่ไหมครับ ครับถัดจากประตูแล้วพี่หมวยเราเข้ามาในห้องนี้
เข้ามาในห้องนี้เราจะเห็นนะคะเราก็ทำ
อ่า ครับ นี่เริ่มจากตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
พวก อันนี้จะเป็นบานตายนะคะ
ครับ
เราสามารถที่จะสั่งผลิตได้ด้วย
ครับ
นะคะค่ะ ค่ะเมื่อกี้ที่ได้อธิบายไปว่า
ครับ ครับ
ของเราเนี่ยอลูมิเนียมของเราเนี่ยมีรุ่น
ครับผม
สแตนเลสดัด
อ่า
จะเห็นว่าสแตนเลสของเราเนี่ยมีสองฝั่งเลย
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าสมมติว่าเราออกจากบ้านเราสามารถที่จะล็อกสองฝั่ง
ครับ ครับ
นะคะ ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะเมื่อเปิด
ครับ
สามารถที่จะเข้าไปในบ้าน
นี่เราเดินเข้ามาในบ้านนะครับเนาะ
ล็อกได้ เราก็ล็อกจากภายในได้โดยต้อง
นี่ 1ชั้นแล้วใช่ไหมครับพี่หมวย 1 ชั้นนะครับแล้ว
ใช่ค่ะ หนึ่ง
ครับตัวนี้
แล้วก็มีกุญแจทั้งหมด2 1 2นะคะ
ครับ
แล้วก็มีล็อกกลางเป็น3
อ๋อผมก็เลยจะบอกว่า
อันนี้มีล็อกซ้ายขวาอีกเป็น5ชั้นค่ะ
ครับผมโอ้โห
มีล็อกถึง5 ชั้นเลยค่ะ
5ชั้น
ถูกต้องค่ะ
ผมว่าแค่2ชั้นนี้ก็ป้องกันอะไรได้หลายอย่างเลยนะอันนี้5 ชั้นนี้คือแบบว่าเรานอนหลับแบบสบายๆไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นแล้วพี่หมวยผมว่านะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ทีนี้เรามาด้านในต่อครับด้านในนะครับหลังจากที่
ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
มุ้งลวดแล้วนี่เป็นหน้าต่างเนาะ
อันนี้ก็เป็น ค่ะ
ในส่วนของหน้าต่าง
เป็นรุ่นธรรมดาก็คือว่าเป็นของ
ครับ
Wonder King นะคะอันนี้เป็นแบรนด์
ครับ
Wonder King
อันนี้จะเป็นบานหน้าต่างนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นบานหน้าต่างที่เป็นสแตนเลส
ครับตัวนี้เป็นแบบมุ้งลวดเนาะพี่หมวยครับแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ
นะคะ ค่ะมีมุ้งลวดอยู่ข้างนอกค่ะอันนี้จะเห็นไหมคะว่าไม่มีน็อตสักตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เมื่อผมว่าฝนตกลงมาเราออกแบบรางเนี่ยให้มีการ
ครับ
slope ด้วยนะคะ
ครับ
เมื่อฝนตกปุ๊บน้ำเนี่ยมันจะมาที่รางแล้วเรามีรูให้น้ำไหล
อ๋อคือไหลออกมาข้างนอกเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ให้ไหลออกมาข้างนอกเพราะฉะนั้นจะไม่มีโอกาสว่าอ้าวฝนตกน้ำท่วมเข้าบ้านหรืออะไรเลยนะคะเป็น
ครับ หลายๆคนหน้าฝนนะพี่หมวยเนาะกังวลแน่นอนเพราะว่าเวลาฝนตกเข้ามาเนี่ยทั้งน้ำซึมเข้ามาในบ้านเอยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสนิมนะเป็นสนิมเอย
ค่ะ
แมลงบ้างอะไรบ้างเข้าไปอันนี้นี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมใช่ครับ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ นะคะ
ไปเดี๋ยวไปมุมต่อนะครับตอนนี้
ค่ะ
ทีนี้ตัดมาอยู่ที่
อลูมิ
มุมนี้ครับผม
เนียมเนี่ยเรามีนอกจากจะมีสีขาวเมื่อกี้แล้วเนี่ยเรายังมีอลูมิเนียมสีดำด้วยนะคะ
ครับผม ครับ อันนี้เราแตกต่างกันตรงเมื่อกี้สีขาวแล้วนี้เป็นสีดำนะครับแล้ว
ถูกต้องค่ะ
วัสดุเนี่ยแตกต่างกันไหมครับพี่หมวยครับ
เหมือนกันค่ะเพียงแต่ว่าการเคลือบพ่นสี
เหมือนกันใช่ไหมครับ
เคลือบอลูมิเนียมเนี่ย
ครับ
จากพ่นขาวเราพ่นเป็นสีดำค่ะไปมุมนี้ต่อ
เดี๋ยวไปมุมนี้ต่อเลยครับ มุมนี้นะครับ
ค่ะ
มุมนี้ก็จะเป็นในจุดของ
อันนี้นะคะอันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นอลูมิเนียม
ครับ ครับ
ภายใต้แบรนด์ King Palace ฮะ
อ่า
ก็คือว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นมุ้งลวดสแตนเลส
ครับ ครับ
นะคะซึ่งมุ้งลวดสแตนเลสเนี่ยบางคนเนี่ยเขาคิดว่าเราไม่อยากจะอยู่บ้านเหมือนกับว่ามีเหล็กดัดมีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะคะแต่อยากให้ว่าป้องกันแมลงป้องกันโจรได้อันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะป้องกันการโจรกรรม
ครับ ครับ ครับ
คือว่าพี่หมวยเนี่ยออกแบบโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับผม
ออกแบบตรงไหนนะคะออกแบบตรงที่ว่าตัวรางเนี่ยปกติเนี่ยจะมี3รางเลื่อนนะคะแต่ตัว
ครับ ครับ
King Palace ตัวเนี้ยจะมี4รางเลื่อนค่ะ
สี่รางเลื่อนใช่ไหมครับปกติทั่วไปบ้านทั่วไปเนี่ยเขามีอยู่แค่3เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทำไมถึงต้องมี4 เพราะว่าเราอะต้องการมุ้งลวดเป็น2ราง
ครับ ครับ
ปกติเนี่ยทั่วไปเนี่ยอย่างบานหน้าต่าง1บานเนี่ยจะมีบานกระจก2บานจะมีมุ้งลวดแค่1บาน
ครับ ครับ อ่า ใช่
นะคะแต่ตัวเนี้ยมีมุ้งลวด2บาน
ครับ ครับ
เพื่ออะไรคะเพื่อป้องกันการโจรกรรมนะคะได้ 100% ปกติเนี่ยถ้าเรา
ครับ
เปิดหน้าต่างนะคะแล้วก็ปิดมุ้งลวด
ครับ ครับผม
โจรสามารถเข้ามาในบ้านได้เลยโดยแค่เอา
อ่า
มีดกรีด
กรีดใช่ครับผม
ก็สามารถที่จะเข้าได้แต่อันนี้เข้าไม่ได้เลยเนื่องจากว่าตัวสแตนเลสดัดตัวนี้มีความแข็งแรงมากนะคะ
ใช่ครับใช่ ครับผม
จึงป้องกันการที่ว่าขโมยเนี่ยจะมากรีด
ครับ
แม้ว่าเขาจะตีกระจกแตกทั้งสองบาน
ครับ
ถ้ามีมุ้งลวดสแตนเลสอันนี้
อา
โจรก็ไม่สามารถเข้าได้เพราะฉะนั้นทำไมพี่หมวยถึงต้องออกแบบเป็นสี่หลังเลือด
ครับ ทำไมครับผม
ก็เพราะว่าป้องกันการโจรกรรม
อาครับผม
นะคะเพื่อให้มีมุ้งลวดสองด้าน
ครับ
นะคะขโมยก็ไม่สามารถเข้าได้แล้วก็ตอบโจทย์คุณลูกค้าว่า ไม่อยากจะมีลูกกรงเหล็กไม่อยากจะมีสแตนเลสดัดสามารถที่จะมีมุ้งลวดนิรภัยได้
เพราะเรามองดูไปมันก็สะอาดตาโล่งๆไม่มีมุ้งลวดมาสะดุดตาเรานะครับครับ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังมี ตัวกระจกนิรภัย
ครับ
กระจกนิรภัยเนี่ยเกิดจากการที่ว่าเอากระจกสองแผ่นนะคะน้องฟิล์ม
ครับผมครับ
ตรงกลางเนี่ยมีฟิล์มอยู่
ครับ
นะคะเป็นการลามิเนต
ครับ
กระจกสองแผ่นเข้ากับฟิล์มตรงกลาง
ครับ
นะคะเมื่อมีการทุบกระจก จะเกิดการที่ว่าจะแตกเป็นใยแมงมุมนะคะแต่มันจะไม่แตกออกจากกัน
ครับ มันจะยังติดกันอยู่
นะคะ ใช่ค่ะ
ครับ
จึงเป็นกระจกนิรภัยไงค่ะ
อ๋อนะครับผม
นะคะสามารถที่จะ ป้องกันการโจรกรรมได้ 100%
อ๋อครับผม
พี่หมวยถึงตั้งชื่อว่า King Palace ไงคะ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมครับแบบนี้นะครับจะอยู่ในแคตตาล็อกหมดเลยนะครับผมครับ
ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะกระจกสองแผ่นมีฟิล์มนะคะ
นะครับ ครับ
เนี่ยค่ะเวลาแตกมันจะเป็นอย่างนี้
ครับผมครับพี่บวยครับทีนี้อนาคตนะครับตอนเนี้ยผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับการตอบรับดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ
นะคะ ค่ะ
ไม่ว่ามาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยเราได้รับอยู่แล้วนะครับแต่ว่า สินค้าหรือผลิตภัณฑ์เนี่ยมันต้องมีการพัฒนานะครับพี่หมวยอยากจะพัฒนาอะไรอีกไหมครับเพิ่มทำอะไรเพิ่มให้มันดูแบบ ดูยิ่งใหญ่กว่านี้อีกไหมครับ
ก็ มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะเนาะ
อันนี้ใช่ไหมครับอันนี้นะครับ
ค่ะน้องฟิลดู
ครับผม
วงกบอันนี้
ครับครับผม
นะน้องฟิลเปรียบเทียบกับอันนี้
อ๋อ มันหนา
มันใหญ่กว่า
มันหนาแล้วมันใหญ่กว่านะครับผมใช่
แล้วมันใหญ่กว่ามีประโยชน์ยังไงมันเป็นลักษณะคิ้วบัว
ครับ ครับ
นะคะทำให้บ้านของเราเนี่ยเมื่อใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเหมือนเราติดคิ้วบัวเลย
ครับ ครับผมอา
นะคะทำให้เราเก็บรอยปูนได้ด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็เรียบหรูดูดี นะคะเหมือนกับเป็นการตัดขอบนี่ค่ะเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราเพิ่งทำ
ครับ ครับผม ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับเราเดินชมกันของบูธระฆังทองพลาสติกของเราตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับเห็นสินค้าหลายๆอย่างนะครับที่พี่หมวยแนะนำกันไปนะครับตั้งแต่แรกจนจบ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้บอกช่องทางก่อนครับพี่หมวยครับ
ค่ะ
ช่องทางถ้าลูกค้าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยครับสนใจนะครับอยากจะเข้ามาชมสินค้าเข้ามาสอบถามว่าสินค้าของเราเนี่ยมีอะไรเนี่ยช่องทางมีอะไรบ้างครับ
ค่ะก็สามารถที่จะเข้าไปในเว็บของบริษัทนะคะ
ครับ ครับ
ของระฆังทองพลาสติกจำกัดนะคะ
ครับ
สามารถที่จะเข้าไป World Wide Web ได้ค่ะ
ครับผม
นะคะ
ครับ
แล้วก็มี Line แอด
ครับผม
มีFacebook
ครับผม
นะคะ มีหลายๆช่องทางค่ะ
พี่หมวยครับบริษัทระฆังทองพลาสติกของเราเนี่ยนอกจากจะจัดบูธที่งานในวันนี้แล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ยยังสามารถไปชม บูธผลิตภัณฑ์ที่ห้างไหนบ้างครับผม
ค่ะ
ครับ
สินค้าของบริษัทระฆังทองพลาสติกนะคะ
ครับ ครับ
จะมีจำหน่ายที่ไทยวัสดุทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ
ครับผม
และยังมีขายที่ดูโฮมนะคะแล้วก็โกลบอลเฮาส์ด้วยค่ะ
ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็แวะเวียนกันเข้าไปได้นะครับผม วันนี้นะครับต้องขอบคุณพี่หมวยมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมฟิลกิติกรนะครับแล้วก็พี่หมวยด้วยนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการช่อง 5 วาไรตี้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ในสัปดาห์หน้าช่อง 5 วาไรตี้เวลาเดิม วันอาทิตย์ 12:45 น.กลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ